ครับอยู่กับช่องวิถีชาวสวนนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต้าลูกทุเรียนนะครับอันนี้ การลมนะครับวิธีการลมนะครับ นี่ครับช่วงนี้จันทบุรี ลมแรงนะครับ ลมแรง ลมแรงมากนะครับทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุนะครับเสียหายเยอะมาก นะครับอันนี้ครับวิธีการเนี่ยครับต้าไว้เสร็จเรียบร้อยวิธีการลมนะครับ มันจะแฝง เนี่ยต้าไว้ก็แฝงแค่นี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือมีจังหวะให้ตัวนะครับมันจะไม่สามารถหลุดหนีไปไหนได้ นะครับ นี่ครับ อันนี้เต้าทั้งต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าลมมาคราวนี้ก็ทั้งต้นเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการแก้ไข ทั้งหมอนทั้งก้านยาวทั้งสวนนะครับ ต้องขึ้นเต้า เต้าลูกไป เพื่อการการเกิดความเสียหายนะครับ ตรงนี้จันทบุรีลมแรงมาก ยิงต้นสูงๆต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับอันตราย อยู่ในที่กลางๆ นี้ต่ำๆก็กันไว้ก่อนนะครับ ต้นนู้นก็ ขึ้นตาไว้หมดแล้วนะครับ ค่อนข้างสูง สูงมาก เดี๋ยวพามาชมต้นนี้ครับ ลูกใหญ่ อันนี้ผลงานจากปีที่แล้วนะครับตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นต้นทุเรียนเยอะนะครับแล้วก็โดนลม จากปีที่แล้วนะประสบการณ์จากปีที่แล้วครับ ปีนี้เราเลยต้อง มาทำการต้าวลูกไว้ เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเราไม่รู้ว่าลมมันจะมาเมื่อไหร่ เนี่ยครับยิ่งต้นสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ อันนี้ต้าไว้หมดแล้วนะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะทุเรียนมันลูกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ยิ่งต้นใหญ่ ลูกใหญ่ยิ่งสูงนะครับยิ่งอันตรายความเสี่ยงสูงมากนะครับ ที่ลูกจะฉีก ดังนั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยไม่เสียหายทั้งหมด ก็ยังดีครับ ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ